สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้านาก็จะมารีวิวเหรียญที่ส่งมาทางไปรษณีย์ไทยนะคะ มาชมกันว่าเหรียญอะไรดูสิกล่องเรียบร้อยมากเลยค่ะแพ็คมาดีเลยสวย แพ็ค มืออาชีพจริงๆค่ะ นะคะ มาชมกันค่ะ ดูการแพ็ค มืออาชีพจริงๆเลยค่ะแพ็คเรียบร้อยมาก เรียบร้อยจริงๆ จนหาที่ตัดไม่เจอค่ะหาที่เปิดกล่องไม่เจอนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึง ค่ะเปิดได้แล้วนะคะ ไม่มีอะไร มีใบหวยมาด้วย2ใบ ค่ะมาชม เนี่ยค่ะต้องค่อยๆค่อยๆกรีดแซะๆริมๆเพราะเดี๋ยวป้านาเคยกรีดแล้ว โดนชิ้นงานบ่อยมากแอนแอนโอ้โห เป็นไงคะนี่เลย สุดยอด ช่วงนี้ราคาบอกเลยป้านา ไม่ FC ไม่สั่งป้านาไม่หาจริงๆค่ะไม่หาณปัจจุบันนะคะทะลุ 2,000 จริงๆ อันนี้ค่ะต้นทุนได้มาเนี่ยต้นทุนได้มานะคะป้านาหาให้ FC นี่เรื่องจริงเลยนะคะต้นทุนได้มานะคะถึง 2,000 แล้วตอนแรกป้านายังคิดว่า น่าจะเป็นอยู่ถึงปีหน้า 2,000 แต่นี่นะคะยังไม่ไปไหนเลยยังไม่พ้นนั่นเลยนะคะ 2,000 แล้วค่ะราคาที่ซื้อเข้านะคะ 2,000 ปัจจุบันนะคะป้านาขายไม่นั่นนะคะป้านาหาให้ FC ที่ยังไม่มีนะคะท่านที่ยังไม่มีท่านที่จองท่านจองตั้งแต่ตอนช่วงที่ราคาอยู่ประมาณ 1,400 ถึง 1,600 โดยประมาณนะคะ ป้านาก็ไม่ได้สนใจป้านาก็ไม่คิดว่าเขาจะแรงถึงขนาดนี้นะคะจนปัจจุบันนะคะ เนี่ยทุกวันนี้นะคะ เนี่ย3เหรียญที่ป้านาถือในมือเลยนะคะเหรียญละ 2,000 เป็นไปได้เป็นไปแล้วค่ะเป็นไปแล้วแต่ป้านาคิดว่าน่าจะคงอยู่ที่ 2,000 นี้ ไม่น่าจะเกินนี้แล้วล่ะนะคะ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะคะเป็นขึ้นสีรุ้งนะคะ สวยค่ะสวยสวยมาก เหรียญ10 บาทปี 2531 เป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมได้รับความนิยมสูงสุดของเหรียญ10 บาทนะคะเพราะว่า อันดับหนึ่งคือ33ใช่ไหมคะเหรียญ ปี หายากสุดผลิตน้อยสุดคือปี33แต่33น่ะเป็นเหรียญที่อยู่ในความฝันนะคะ ของนักสะสมตัวเล็กๆอย่างพวกเราเนาะ นะคะความเป็นจริงอ่ะได้แค่เห็นรูปภาพเห็นเหรียญจริงก็ถือว่าโชคดีมากแล้วนะคะของเราก็จับต้องได้ก็นี่แหละค่ะ31ก็ยังพอกัดฟันสู้กันไหวยังพอจับต้องได้นะคะ31 31ถ้าป้านาถนะคะเห็นว่าโอ้ยแรงเกินไม่ไหวป้านาถก็เอา41ก็พอแล้ว31นี่หาให้ FC ค่ะ นะคะ FC เขา คนที่ยังไม่มีแล้วเหมือนป้านาถขี้โกงเนาะเขาสั่งไว้ตั้งแต่ตอนสมัยขายอยู่ประมาณ 1,600 1,600แล้วมา 1,800ก็ยังไม่ได้ให้เขาณปัจจุบัน 2,000 นี่ เหมือนขี้โกงเขาเลยอะนะ 1,600ไม่ขายขาย 2,000 แต่จริงๆอะป้านาถซื้อเข้ามาจริงๆค่ะนะคะเนี่ยค่ะเหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดราคา10 บาทพุทธศักราช 2531 เนี่ยค่ะ10 บาทปี 31 นะคะ แพ็คเขียวค่ะ10 บาทปี 31 แพ็คเขียวนะคะเหรียญ10 บาทเป็นเหรียญกระสาบสกุลเงินบาทที่ใช้ในประเทศไทยนะคะด้านหน้าของเหรียญเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังเป็นภาพพระปรางวัดอรุณราชวราราม ค่ะวรวิหารออกใช้เป็นเงินหมุนเวียนครั้งแรกในพ.ศ. 2531 ค่ะโดยผลิตเป็นโลหะสองสีแทนการใช้ธนบัตรชนิดราคา10 บาทที่ได้ยกเลิกไปแล้วค่ะธนบัตร10 บาทรุ่นสุดท้ายก็จะเป็น ที่เราเรียกกันว่าหลังม้านะคะด้านหลังนะคะ เป็นธนบัตร ด้านหลังเป็นพระปิยมหาราช เป็นแบบสุดท้ายของธนบัตร10 บาทและต่อมาก็จะมาเป็น เหรียญแทนและเหรียญปีนี้นะคะเป็นเหรียญปี31เป็นเหรียญปีแรกที่ผลิตเหรียญ10 บาทนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในระบบหมุนเวียนช่วงแรกนะคะ คือเราเคยใช้ธนบัตรใช่ไหมคะแล้วอยู่ๆมาให้เป็นเหรียญแล้วเขาดูมูลค่าเขาลดลงไปเยอะใช่ไหมคะคนก็ไม่นิยมค่ะไม่นิยมใช้เหรียญเลยปีแรกๆที่ออกมานะคะ คนไม่นิยมถ้ารู้ว่าจะแพงอย่างนี้เนาะเราแลกกันไว้เนาะ แลกเก็บไว้นะคะไม่ได้ใช้อะไรโหรวยเลยเนาะ เผอิญว่าช่วงนั้นไม่ได้รับความนิยมเลยเหรียญ เหมือนประมาณว่าเราเคยหยิบแบงค์มีมูลค่าหน้าแบงค์10 บาทแต่พอหยิบเหรียญเหมือนความรู้สึกอะนะคะความรู้สึกเหมือนค่าเงินเขาจะลด ไม่ถึง10 บาทอะไรเงี้ยค่ะความรู้สึกจึงไม่ได้รับความนิยมค่ะคนไม่ได้รับความนิยมนะคะเพราะฉะนั้นเหรียญนะคะเหรียญ10 บาทปี31จึงค้างอยู่ในคลังเยอะมากค่ะทางกรมเขาถึงทำแพ็คตอนแรกทำแพ็คออกสีฟ้าออกมาค่ะแพ็คสีฟ้าออกมาจำหน่ายแพ็คเท่าไหร่ไปนะจำไม่ได้แต่รู้ว่าสีเขียวเนี่ย300 บาทค่ะต่อ1เหรียญนะคะกรมทำออกมา300 บาทต่อ1เหรียญค่ะ เนี่ยค่ะต่อ1ชุดแบบนี้ค่ะ300 บาทช่วงนั้นนะคะ300ขายกัน500 600 700นี่ก็ถือว่าสูงสุดและแพงมากแล้วนะคะช่วงโน้นขายกันแพ็คละ700นี่ถือว่าโอ้โหได้ราคาแล้วแลกมา300แล้วมาขาย700เงี้ย600 700ถือว่าแพงมาก นะคะแต่มีคนเก็บไว้เยอะนะคะเป็นพันมีนะคะเป็นพันชุดเนี่ยมีช่วงนั้นค่ะคนเขาไม่ได้คิดว่าจะเก็งกำไรอะไรหรอกค่ะเขาเก็บเพราะว่าเขาบอกเห็นมาเป็นแพ็กเกจแล้วไม่ได้ใช้สวยดีก็เก็บ ไม่คิดว่าจะมีราคาเพราะตอนนี้โอ้โหรวยเลย นะคะเอาถ้าขายตอนนี้นะคะช่วงนี้นะจากเหรียญละ300ตอนนี้กลายเป็นเหรียญละ 2,000 รวยไม่รู้เรื่องนะคะรวยไม่รู้เรื่องค่ะ เหรียญ กษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา10 บาทพุทธศักราช2531นะคะประกาศออกใช้เมื่อ วันที่13เดือนกันยายนพ.ศ. 2531ค่ะ จำนวนผลิตนะคะสำคัญมากเลยจำนวนผลิตนะคะ 62,000 เหรียญขออภัยค่ะ 60,200 เหรียญค่ะ จำนวนผลิตนะคะ 60,200 เหรียญค่ะผลิตน้อยมาก 60,200 เหรียญนะคะค่ะชนิดโลหะ2สีนะคะน้ำหนักนะคะ 8.5 กรัมค่ะเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ26 มิลลิเมตรนะคะค่ะ เนี่ยค่ะชนิดราคา10 บาท ป้านาถภูมิใจนำเสนอนะคะ ภายในปีที่ผ่านมาจากราคา ต้นปีน่าจะอยู่ที่ 1,400 โดยประมาณ ถ้าจำไม่ผิด 1,400 1,500 โดยประมาณนะคะต้นปีมากลางปีก็ 1,600 1,600 ปลายปี 1,800 เมื่อก่อนปีใหม่นี่ยัง 1,800 อยู่ยังมีอยู่นะคะช่วงปีใหม่นะคะ 1,800 ณ ปัจจุบันนะคะ ทะลุ 2,000 ค่ะต่อเหรียญนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะรีวิวเหรียญ10 บาทปี 31 นะคะป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ